สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนมา หาหอย หอยนางรมนะครับ กับ หาดลับพัทยานะครับพอดีมาเดินเล่นนะครับทุกคนแล้วก็พาแม่กับน้ามาหาหอยครับมาดูกันว่าเขา มีวิธีการหายังไงนะมาดูกันมาดูกัน ตามมาดูตามมา อันนี้เราก็จะใช้ อุปกรณ์ในการหาหอยของเรานะครับนี่เราจะใช้ช้อนอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นะ คือเราหาเสร็จเนี่ย ที่ผมหามาสักพักแล้วแหละนี่เห็นไหมครับ หอยมันอาจจะไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไรมากนะทุกคน แต่ว่ามันมันก็กินได้นะเราเอาไปล้างไปล้างแล้วก็เอาไปกินกับ อ่าเทียมเจียวนะแล้วก็ เรียกว่าอะไรยอดกระถินนะครับผม อ่าลองหากันดูนะลองหากันดู <laughs> ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหาดหาดตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นหาด อ่า เป็นหาดที่ลับๆนะครับไม่ค่อยมีผู้คนนะดูฝั่งนั้นก็คนน้อยๆครับอ่านี่เป็นหาดลับนะครับ อยู่อ่า นาเกลือซอยสิบหกนะเพื่อนๆถ้าใครอยากมาเล่นหาดแถวนี้นะ ถ้าใครอยากจะมาหาหอยเหมือนผมนะครับเตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็มาเดินเล่นได้เลยแล้วก็มาหา
ใบปอด
โอ้ดูนะผมนะผมนี่มือตอกเลยเนี่ย ปกติเราหาหอยนี่บ่อยไหมครับ
หาบ่อยครับ
หาบ่อยครับหอยหอย
ส่วนมากจะหอยเขมรหอยลาวครับ หอยนรก
อ๋อ
หอยนรกหาไม่ค่อยเจอ
อ๋อหอยนางรมหาไม่ค่อยเจอ
หอยนรกหาหาไม่เจอครับ
ผมไปถึงอยู่บ้านหาหอยเชอรี่กินใช่ไหม
ใช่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 
อ่าพอมาอยู่พอมาอยู่นี่ก็ต้องหาหอยหาหอยทะเลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่นู้น
ถ้าแม่หาหอยทะเลหาหอยอะไร
โอ้แตกหมด เอาตัวใหญ่ๆเนี่ยวะ
นู่นไปทางนู้นไปทางนู้นมันจะตัวใหญ่ๆ
มันมันใหญ่มันหายากใช้ มันอยู่ลึกตัวใหญ่
นะ
นู้นไปทางนู้นนันเทพ
อันนี้ อันนี้ผมเห็นไหมอันนี้ผมจ้างนะผมเหล้าขาวกั๊กหนึ่งนะครับแกยอมมาหาหอยให้ผมเลยอ่ะ <laughs> เพื่อที่จะได้คอนเทนต์นี้นะเพื่อที่จะได้คลิปนี้นะ ผมกะว่าถ้าต้องเอาเต็มนี่เลยนะนะ ต้องเอาให้เต็มกระปุกนี่เลยนะ ไปทางไหนนะพี่บอกเพื่อนทางไหนนะ
นี่นี่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อไอ้ไอ้บอกฝั่งนั้นตัวใหญ่นะเพื่อน ไหนตรงไหน
นี่แหละแถวนี้แหละ
เนี่ยแถวแถวนี้เพื่อนๆดูดิอ่านให้ดูเพื่อนๆดูก่อนเนี่ยแล้วแถวเนี้ยไม่มีคนมาแง่หมดแล้วดูดิดูแล้วเขาแง่สวยเลยนะ
เออ
ดูดิเห็นไหมกล้องเห็นไหม
อืม
เนี่ย ตรงเนี้ยมีคนมาแง่หมดแล้วอ่ะ นี่ไง
ผมมีที่ผมมีที่
ตอกแล้วไหมนี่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 ตัวใหญ่อยู่ นี่ซูมมาซูมมากล้องซูมมากล้อง เออนี่ต้องตูดมัน ตีตรงตูดมันตรงนี้ มันก็มันก็มันก็แงะยากอยู่นะมันไม่ได้แงะง่ายๆนะทุกคน เออมันแงะยากอยู่นะ แล้วแม่งคมด้วยนะตรงเนี้ยพวกเนี้ยเปลือกมันเออนี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่ อ่านมาแก้กล้องมาแก้ อุ้ยนี่อันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ เออ เดี๋ยวได้เลยนะ
ลองกันเอา
นี่นี่มาไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับทุกคนเว้ยนี่ตัวใหญ่เว้ยเห็นไหมครับ เออนี่ตัวใหญ่นะ เออดูดิ พอได้พอได้อยู่พอได้คำอยู่ อ่าแล้วก็ใส่ไปนะครับ คือ เราต้องขยันหากันหน่อยนะต้องขยันหากันหน่อย
เลยอ่ะ
เออ นี่เหรอ โอ้นี่ก็ตัวน้อยเนาะ
มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง
นี่ใช่ไหม นี่ป่ะ โอ้เยอะมากเนาะเออว่ะนี่ เอ๊ะส่วนมากเขาหาไปกินเหมือนเราไหมเนี่ยหรือเขาหาไปขายไม่น่าจะขายได้เนาะตัวขนาดนี้
ขัดซ้าย
น่าจะน่าจะน่าจะเขาน่าจะหาไปกินน่ะ
ขัดซ้ายอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยใหญ่ไหม
เออนี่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 เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ตัวใหญ่หน่อย เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็ได้อยู่นะเรากินได้หลายคำเอามาหลายๆตัวรวมกันผมว่ามันก็ได้อยู่นะ เออดี นี่นะ นี่ เห็นไหม สามตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างก่อนนะเรากินอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องเอาไปล้างโซดาก่อนนะ ทุกคน
นี่นะเทพ
นี่
นี่ใช้เริ่มเลยใช้
ไหน
อืม
อ๋ออีกไม่ถึงเด็นะ ฝากหน่อย
กระตูดมันเนี่ย เอาตรง เอาตูดมันตักเหรอ
นี่ดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนจับไว้จับไว้เพื่อนๆสังเกตดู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 หอยนะเพื่อนๆดูหอยนะโอ้โหเพื่อนๆดูแอบหันนี่เด้อเพื่อนๆดูครับเห็นเห็นอะไรไหมครับ
ดู ดูเล็บครับ
เรียบดำปีชิบหาย
ไม่กินแล้วไอ้ไอ้ไอ้กินหอย
นี่
มามา
นี่
เออตัวใหญ่ๆอ่านซูมตอนนะเทพตีหน่อยซูมใกล้ๆเอาที่เลย
นี่อ่ะ นี่ นี่ นี่นะเทพนี่เอานี่ก่อนนี่
ไม่ได้อะไร อะไร อะมุดกลับไปก็เจอปีนทะเลกระโดดอีก
อืมกัดออกปีเลยตัวแซ่บ อือ
อืม
อันนี้ครับ
อันนี้มันเริ่มเลยเฮ้ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่าทุกตัวที่เจอนี่ เอาช้อนมา
แม่จะเล่นไหม
ช้อน
ไหนอ่ะ โอ้ได้ได้ได้ไหนไหนไหนดูดิ
ปักตูดปูหา
อืมใกล้ๆอีกตัวหนึ่งกับตัวนี้
โอ้ นี่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตักให้ครับ
นี่โอ้นี่ตัวใหญ่เพื่อนๆนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่ครับนี่
นี่ไงอ่ะนะ
นี่ครับทุกคนนี่
อ่ะนี่อ่ะนี่
ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้ตัวไหนตัวต่อไปตัวไหนตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้ก็ได้
อันนั้นก็ได้อะตรงที่บอกเมื่อกี้ก็ได้
ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาหาหอยตรงที่ผมหานะครับ ก็ทางข้างๆตึก วงอมาตทาวเวอร์นะครับ มันจะมีซอยลับนะครับ หาดตรงนี้ก็จะเป็นหาดลับอีกอีกหาดหนึ่งนะ ก็มาเดินเล่นมาเล่นน้ำได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็วิวตรงนี้สวยครับ สามารถถ่ายรูปได้ ได้แม่ได้ได้ได้ครับ ผมก็ฝากนะครับเพื่อนๆผมเอาหาดลับมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ
ตรงนี้เขาเรียกซอยวงอมาต
เออซอยวงอมาตนี่แหละครับนาเกลือนี่แหละครับ
เนื่องจาก เมื่อประมาณหลายสิบปีที่แล้ว
เออ
แถวนี้มีแค่ตึกเดียวชื่อตึกวงอมาต เขาเขาก็เลยตั้งตั้งชื่อซอยนี้เป็นซอยวงอมาต จากเมื่อก่อนมีแค่ตึกเดียว
ก็ อย่าลืมครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เอาคลิป เอาหาดมาให้เอาหาดลับมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ เอาโซนหอยนะครับอย่างนี้นะถ้าเกิดใครอยากมาหาหอย อยากมาหาหอยเล่นนะครับมามามาไว้กินเหมือนพวกผมนะครับมาเดินเล่นทะเลนะครับก็เตรียมอุปกรณ์นะครับช้อนที่ตอกมาด้วยนะมาเดินเล่นกันได้ครับสามารถหาได้นะหอยที่นี่สามารถหาได้ครับไม่มีไม่ได้เป็นของใครนะทุกคน โอ้ยไปกินสดๆอย่างนั้นมันสกปรกโอเคฝากคลิปนี้ไว้ครับก็ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็ มาลองมาหาหอยกันดูครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ